ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีและขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่มากันในวันนี้ผมสุปชโยชัยสัตย์ครับผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพักก้าวไกลหมวกอีกใบก็คือรองประธานกรรมธิการพลังงานครับผมที่ผมเชิญพี่ๆทุกท่านมาในงานถแถลงข่าวในวันนี้เนื่องจากผมและพักก้าวไกลได้ทราบถึงความผิดปกติที่เกิดขึ้นในภาคพลังงานของประเทศไทยซึ่งจะทําให้คนไทย ีผลประโยชน์เป็นอย่างยิ่งหากมีการให้เรื่องนี้เงียบหายไปแต่ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขออัปเดตสถานการณ์ปัจจุบันในภาพพลังงานก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับเพราะล่าสุดทางคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานมีการประกาศร,รับฟังความคิดเห็น,นครับเรื่องค่าไฟที่อาจจะเป็นไปได้ในช่วงเดือนมกราคมปี67หรือปีหน้านะครับซึ่งทางเลือกที่น้อยที่สุดที่เกิดขึ้นได้ก็คือ ราคาค่าไฟจะพุ่งขึ้นไปถึง4.68บาทในขณะที่สถานการณ์ถ้ามันเร็ลไลที่สุดนะครับราคาค่าไฟจะพุ่งไปแตะเกือบ6บาทจะเห็นได้ว่านะครับสิ่งที่นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินเพิ่งถแถลงไปว่าเป็นผลงานของรัฐบาลในการลดค่าไฟเหลือ3.99เนี่ยมันคือแค่การยืดหนี้ มาตรการที่ออกมาไม่ได้มีมาตรการรองรับเลยเป็นสิ่งที่ทางพัดก้าไกลเนี่ยย้ำเตือนมาตลอดนะครับว่าการยืดหนี้เป็นสิ่งที่ทําได้แต่ว่าจะต้องมีมาตรการรองรับควบคู่ตามไปด้วยเพราะว่าสิ่งที่รัฐบาลทําคือการเล่นกับการคาดหวังคาดหวังว่าเชื้อเพลิงจะมีราคาลดลงซึ่งก็จะทําให้ก้อนหนี้ที่รัดหน่วยงานรัฐวิสาหกิจหรือกอฟผเนี่ยที่แบกอยู่ จะลดลงไปด้วยแล้วรัฐก็จะสามารถคงอัตราค่าไฟอยู่ที่3.99บาทได้ต่อไปแต่ในความเป็นจริงครับทุกอย่างส่วนทางราคาเชื้อเพลิงโลกเพิ่มสูงขึ้นก้อนนี้ที่แบกอยู่ก็ขยายขึ้นไปด้วยเพราะฉะนั้นเราจึงเห็นราคาค่าไฟพุ่งไปแตะเกือบ6บาทกันเลยทีเดียวในกรณีที่ไหลแรงที่สุดผมและพักครก้าไกลครับจะย้ำกันอีกหนึ่งรอบว่ารัฐบาลจำเป็นจะต้องแก้ปัญหาที่โครงสร้าง ไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขปัญหาที่โครงสร้างราคาก๊สธรรมชาติหยุดการนำของแพงให้กับประชาชนและเอาของถูกให้กับเอกชนนี่คือนโยบายที่ทางพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยใช้ในการหาเสียงร่วมกันมาโดยตลอดแต่กลับอะไรครับหายไปเลยและสิ่งถัดมาครับคือการแก้ไขสัญญาซื้อขายไฟฟ้าเพื่อลดค่าความพร้อมจ่ายหยุดเอาเงินของประชาชนนะครับไปให้กับกลุ่มทุนฟรีฟ ในการสร้างโรงไฟฟ้าที่สร้างมาแล้วเราไม่ได้เดินเครื่องปัญหาที่มีอยู่นะครับจะเห็นได้ว่ารัฐไม่มีความพยายามจะแก้ไขอย่างจริงใจรังแต่จะสารต่อปัญหาเดิมสร้างปัญหาใหม่นะครับนี่คือที่มาของผมถึงการถแถลงข่าวในวันนี้ถึงกระบวนการการปล้นคนไทยให้จ่ายค่าไฟแพงขึ้นโดยมีรัฐบาลประยุทธ์เป็นคนคิดรัฐบาลเศรษฐาเป็นคนสารต่อโดยรับคำสั่งมาจากกลุ่มทุนไอ้มงกลุ่มหนึ่ง ผมจะขออธิบายง่ายๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างโดยการยกจิกซอหชิ้นนะครับเพื่อไล่เลียงว่ามีอะไรเกิดขึ้นที่มาที่ไปมันเป็นอย่างไรในช่วงปีที่ผ่านมาจิกซอชิ้นแรกครับที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือเป็นเป็นชิ้นที่ทําให้เรื่องนี้แดงออกมาต้องย้อนกลับไปวันที่10ตุลาคมที่ผ่านมาครับจากการที่สารปกครองกลางมีคาสั่งให้ทุเลาชะลอ,อก,การรับซื้อไฟฟ้าโครงการพลังงานหมุนเวียน โครงการพลังงานลมขนาด1,500เมกะวัตเป็นการชั่วคราวซึ่งที่มาที่ไปครับเนื่องจากมีกลุ่มบริษัทเอกชนรายหนึ่งได้ยื่นร้องต่อศาลว่าคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกรกะพเนี่ยได้ออกประกาศรับซื้อพลังงานหมุนเวียนกลุ่มนี้อาจไม่ชอบด้วยกฎหมายไม่โปร่งใสแล้วก็ไม่ยุติธรรมหลังจากที่พวกเราพาก้าวไกลครับ หลังจากที่พวกเราพักเก้าไกลครับได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงนี้จึงได้รวบรวมข้อมูลคำสั่งสารและข้อสงสัยเพื่อถามเป็นกระทู้สดต่อนายกร,รัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินนำโดยหัวหน้าพักเก้าไกลครับคุณชัยธวัตตุลาธนเมื่อวันที่26ตุลาคมที่ผ่านมาแต่ผลลัพธ์ที่ได้คือครับนายกรัฐมนตรีกับหนีการตอบกระทู้สดของพวกเราทันทีที่แต่ว่าทันทีที่คุณชัยธวั์สละสิทธิ์ในการถามกระทู้สด กลับขึ้นมาตอบกระทู้ของสสท่านอื่นนี่เป็นจิ๊กซอชิ้นที่2ที่น่าสงสัยเป็นอย่างยิ่งนะครับว่ารัฐบาลเศรษฐากำลังทำเป็นมองข้ามทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นในภาคพ,พลังงานไทยใช่หรือไม่แต่ว่าหากจะโยนทุกอย่างให้กับรัฐบาลนี้เลยก็อาจจะไม่ถูกเสียทีเดียวครับเพราะว่าโครงการรับซื้อพลังงานหมุนเวียนจานวนกว่า5,000เมกะวัตต์เนี่ยเป็นผลงานทิ้งทวนครับของรัฐบาลประยุทธ์ ที่มีมติจากกอพอชอซึ่งประยุทธ์เองก็นั่งเป็นประธานนะครับเมื่อวันที่6พฤษภาคมปีที่แล้วโดยมีวัตถุประสงค์คือเพิ่มสัดส่วนของพลังงานสะอาดให้กับประเทศลดการปล่อยกา๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับรวมไปถึงซื้อพลังต้องการที่จะซื้อพลังงานหมุนเวียนเพื่อไปขายให้กับเอกชนที่ต้องการใช้พลังงานสะอาดในการผลิตสินค้าของเขา ถ้าฟังแค่นี้มันก็อาจจะดูดีครับแต่ความเป็นจริงแล้วจิ๊กซอชิ้นที่4ที่พวกเราเจอก็คือระเบียบการรับซื้อครับที่ออกโดยกกพเมื่อวันที่30กันยายนปี65ที่กล่าวถึงกระบวนการการคัดเลือกต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเวลาที่เราจะรับซื้อพลังงานจากโรงไฟฟ้าเนี่ยต้องมีการออกระเบียบการรับซื้อทุกครั้งแต่ว่าประกาศฉบับนี้ครับถูกตั้งคำถามอย่างมากมายจากทั้งนักวิชาการรวมไปถึงแม้แต่ผู้ร่วมยื่นประมูลเอง ทั้งในเรื่องของการประกันรายได้ที่นานถึง25ปีรวมไปถึงระเบียบการคัดเลือกดังกล่าวไม่ใช่เป็นการประมูลราคานะครับแต่เป็นการให้คะแนนเชิงเทคนิคเพียงอย่างเดียวซึ่งในระเบียบเนี่ยก็ไม่ได้มีการบอกหลักเกณฑ์ว่าจะมีการให้คะแนนอย่างไรซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับผู้เข้าร่วมหลายๆท่านก็มีความสงสัยครับว่าอาจจะมีการใช้ดุลยพินิษ์ตามอำเภอใจ โดยปราศจากหลักเกณฑ์ในการตัดสินหรือไม่และจิ๊กซอชิ้นสุดท้ายที่เราคนพบนะครับก็คือผลของการคัดเลือกจากการคัดจากระเบียบการรับซื้อมากกว่า5,000เมิะวัต์เกินกว่าครึ่งครับ2,500ถูกจัดสรรไปให้กับกลุ่มทุนเอกชนเพียงแค่2ลายเท่านั้นคำถามที่สำคัญนะครับโปรเจกต์มูลค่าหลายแสนล้านบาททำไมถึงมีการจัดสรรไปให,ใ,หให้เอกชนเพียงแค่ไม่กี่ราย หลังจากที่เราเอาจิ๊กซอว์ทั้ง5ชิ้นมาประกอบกันนะครับเราจะเห็นความผิดปกติทั้งหมดได้อย่างชัดเจนเริ่มตั้งแต่รัฐบาลประยุทธ์ที่มีการประกาศว่าจะรับซื้อพลังงานหมุนเวียนเพิ่มขึ้นตัวระเบียบที่มีปัญหาไม่โปรง่งใสและไม่ยุติธรรมกับทุกฝ่ายนะครับรวมไปถึงผลที่เอื้อให้กับกลุ่มทุนไม่กี่เจ้าและล่าสุดนะครับก็คือการที่คำสั่งศาลชัดอให้มีการเซ็นสัญญา และยังมีการเพิกเฉยการหนีกระทุสดของนายกเศรษฐาอีกเท่านั้นยังไม่พอครับเพราะหลังจากคำสั่งศาลออกมาเพียงไม่กี่วันนะครับได้มีการเซ็นสัญญาโครงการพลังงานแสงอาทิตย์ระหว่างรัฐกับเอกชนรายหนึ่งกว่า700เมกะวัตต์โครงการเหล่านี้ครับทางๆที่มันมาจากประกาศฉบับเดียวกันที่มันเป็นปัญหาอยู่ก็อาจเราเราอาจเรียกได้เลยนะครับว่านี่คือการเร่งรัดกระบวนการ ให้ประชาชนจ่ายค่าไฟแพงขึ้นจากการสั่งของไอ้มุ่งที่อยู่เบื้องหลังในที่ผ่านมาในอดีตนะครับทางรัฐบาลเองหรือทางกะกะพอเองเนี่ยก็เคยออกมาปฏิเสธถึงว่ามันไม่มีความผิดปกติมีแต่ความโปร่งใสนะครับแต่ผมอยากจะลงรายละเอียดถึงความผิดปกติทั้งหมดที่เกิดขึ้นโดยแบ่งออกเป็น3ข้อด้วยกันครับความผิดปกติประการที่1น,นะครับคือ เหตุผลที่กล่าวไว้ในคําสั่งของศาลปกครองทั้งศาลปกครองกลางครับและคําสั่งของศาลปกครองจังหวัดเพชรบุรีที่ได้ให้เหตุผลไว้สาข้อด้วยกันอย่างน่าสนใจนะครับเหตุผลแรกที่ศาลกล่าวถึงก็คือการเน้นย้ําถึงกรณีที่กะกะพไม่มีการประกาศหลักเกณฑ์การให้คะแนนที่ใช้ในการครัดเลือกนอกเหนือจะเหมือนกับว่าเป็นการล็อกผู้ชนะแล้วนะครับยังเป็นยังเป็นการผิดกฎหมายนะครับพรบรกกพ 2550มาตรา11วงเล็บ4ที่กำหนดให้ว่ากกพเป็นผู้ออกระเบียบและจะต้องออกหลักเกณฑ์และให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายแต่เมื่อมีผู้ร้องเรียนครับทางกกพอเองก็เหมือนจะรู้ตัวเองว่ามีความผิดจึงได้ออกหลักเกณฑ์การให้คะแนนการคัดเลือกเมื่อวันที่29พฤศจิกายนปี65แต่หลักเกณฑ์ที่ออกมาดันไปออกหลังการปิด รับสมัครผู้ร่วมยื่นสองประมูลไปแล้วสี่วันถูกต้องไหมครับแล้วอย่างนี้จะเรียกได้อย่างไรครับว่ากพกพกําลังทําการอย่งงางโปร่งใสอยู่เพราะตัวกกพอ,อาจจะกําลังเขียนหลักเกณฑ์เพื่อเข้าข้างใครคนใดคนหนึ่งอยู่ก็เป็นได้เพราะตัวเขาก็รู้อยู่แล้วว่าใครยื่นอะไรเข้ามาบ้างถูกต้องไหมครับเหตุผลถัดมาก็คือการที่กกพที่สารปกครองให้เหตุผลไว้นะครับก็คือการรับอุทธรณ์เองของกกพ ในเมื่อการคัดเลือกเนี่ยมันดูไม่เป็นธรรมแน่นอนครับว่าย่อมมีผู้ไม่เห็นด้วยกับกระบวนการที่เกิดขึ้นรวมไปถึงผลการตัดสินก็ได้ทําการยื่นอุทธรณ์ต่อกะกะพแต่กลับกลายเป็นว่าคนที่มาตัดสินคําอุทธรณ์นั้นคือตัวกะกะพเสียเองซึ่งศาลได้ให้เหตุผลไว้อย่างชัดเจนนะครับว่าสิ่งที่ทํานี้การกระทําแบบนี้เป็นการกระทําที่ขัดต่อหลักการอุทธรณ์ของประเทศไทยอย่างชัดเจน และเหตุผลสุดท้ายที่ศาลให้ไว้นะครับน่าสนใจไม่แพ้กันครับคือการที่ผู้เข้าร่วมการคัดเลือกเนี่ยไม่สามารถขอดูคะแนนจากทางคณะอนุกรรมการของกรกพที่เป็นผู้ทําการคัดเลือกได้จึงเป็นเหตุให้คิดได้ว่านะครับเกิดการระเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือมีการให้คะแนนที่ไม่เป็นธรรมหรือไม่จากคําสั่งศาลครับรวมไปถึงเหตุผลที่ทางศาลท่านให้ไว้เนี่ย ก็เป็นที่ชัดเจนแล้วครับว่าประกาศรับซื้อพลังงานหมุนเวียนของกอกพฉบับนี้มีปัญหาและไม่โปรง่งใสเพราะฉะนั้นครับควรจะไม่ใช่แค่โครงการลมที่จะถูกชะลอการเซ็นสัญญาแต่โรงไฟฟ้าประเภทอื่นๆที่อยู่ในฉบับเดียวกันทั้งโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์แสงอาทิตย์พร้อมระบบกักเก็บก็ควรจะถูกชะลอการเซ็นสัญญาเพื่อตรวจสอบความถูกต้องเสียก่อน หรือหากจําเป็นจะต้องมีกระบวนการการคัดเลือกใหม่ก็ควรจะต้องทําอย่างโปร่งใสตรงไปตรงมาและตรวจสอบได้นอกเหนือจากคำสั่งของสารปกครองนะครับความผิดปกติประการที่2ก็คือการอ้างถึงพลังงานสะอาดเพื่อเปิดช่องการทุจริตเชิงนโยบายไม่ว่าจะเป็นราคารับซื้อที่สูงเกินไปโดยกะกะพเป็นผู้ตั้งราคารับซื้อนะครับ แล้วคําถามคือกรกพอจะรู้ได้อย่างไงว่าราคาที่ตั้งมาเนี่ยเป็นราคาที่ถูกที่สุดเพราะในต่างประเทศครับปกติที่เขาทํากันเนี่ยเขาจะให้ผู้ยื่นเสนอราคาแข่งขันกันเข้ามาแล้วผู้ใดที่เสนอราคาที่ถูกที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะไปซึ่งระเบียบที่ออกมานี้ก็อาจจะไม่สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของรัฐบาลที่ต้องการที่จะซื้อพลังงานหมุนเวียนไฟฟ้าพลังจากพลังงานหมุนเวียนที่มีราคาถูก และอาจจะเป็นการให้ประโยชน์เกินความจําเป็นกับเอกชนรายใดรายหนึ่งก็ได้ซึ่งสุดท้ายแล้วประชาชนก็จะต้องจ่ายค่าไฟแพงขึ้นจากเหตุผลนี้ครับเพราะถ้าหากเรามาเปรียบเทียบโครงการจากที่รัฐให้กับเอกชนกับโครงการที่รัฐให้ประชาชนเราจะเห็นอย่างชัดเจนครับว่านโยบายแบบนี้ทำมาเพื่อใคร ไม่ว่าจะเป็นราคารับซื้อเราอาจจะไม่เห็นมากนะักเพราะว่าราคารับซื้อใกล้เคียงกันแต่ระยะเวลาการประกาศรายได้ที่ประกาศรายได้ให้กับเอกชนนานถึง25ปีแต่กลับให้ประชาชนแค่10ปีในขณะที่กําลังการผลิตติดตั้งสูงสุดโครงการหนึ่งเอกชนติดตั้งได้90เมกะวัตต์นะครับแต่ประชาชนกับติดตั้งได้แค่0.01เมกะวัตต์ต่างกัน9,000เท่านะครับและสุดท้ายโคต้าที่ให้ทั้งหมด ให้เอกชนกว่า5,000ให้ประชาชนแค่90นี่ยังไม่รวมมติจากรัฐบาลล่าสุดนะครับที่มีการที่อนุมัติให้มีการรับซื้อพลังงานหมุนเวียนลักษณะคล้ายๆกันเลยเพิ่มขึ้นอีก3,600เมกรวัตต์รวมเป็น8,000กว่าเมกะวัตต์นะครับแต่ว่าประกาศฉบับใหม่ดันมีข้อแม้เพิ่มขึ้นมาว่าห้ามผู้ที่มีข้อพิพาทกับรัฐหรือผู้ที่กำลังฟ้องร้องรัฐอยู่เป็นผู้ร่วมยื่นข้อเสนอ อย่างนี้เกิดข้อสงสัยแน่นอนครับว่านี่คือการจงใจล็อกผลให้กับกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งอีกแล้วใช่หรือไม่และเหตุผลประการสุดท้ายนะครับคือความจําเป็นของการรับซื้อโครงการพลังงานทดแทนทั้งๆท,ที่เราก็มีพลังงานไฟสําลองล้นเหลืออยู่แล้วตัวเลขล่าสุดคือ55นนะครับนี่ยังไม่รวมตัวเลขปัญหา5,000กับ3,600ที่เราพูดกันในวันนี้ และถ้าหากเราย้อนกลับไปดูในอดีตเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าทุกๆครั้งที่มีการรับซื้อพลังงานจากเอกชนจะทำให้เรามีกำลังการผลิตไฟฟ้าของประเทศสูงขึ้นเรื่อยๆซึ่งก็หมายความว่าประชาชนจะต้องจ่ายเงินค่าไฟที่สูงขึ้นจากการสร้างโรงไฟฟ้าจากโรงไฟฟ้าที่ถูกสร้างขึ้นมาแล้วไม่ได้ใช้อีกแล้วใช่หรือไม่จะเห็นครับว่ารัฐบาลในอดีตตั้งแต่ การรัฐบาลยิ่งรักที่มีการเปิดอนุมัติให้มีการประมูลโรงไฟฟ้า IPP กว่า5000เมกะวัต์ถัดมาไม่กี่ปีครับประยุทธ์ได้ประเคนโรงไฟฟ้า1,400เมกะวัตทางท้ง,งที่ไม่มีการออลเเบียบการรับซื้ออีกเช่นเคยและที่เรากําลังพูดถึงในวันนี้อีกกว่า800 0เมกะวั์ครับคําถามถัดมาที่ควรจะถามครับโรงไฟฟ้าจํานวนมากขนาดนี้ทําไมถึงมีการรวบรัดเอามาประมูลกันในครั้งเดียวทางทางที่ ถ้าหากทางรัฐบาลเว้นระยะเวลาไว้ซอยย่อยๆทีละพันสองพันเราจะทำก็จะทําให้ภาครัฐเนี่ยสามารถกําหนดราคารับซื้อที่ถูกลงได้เพราะว่าต้นทุนทางเทคโนโลยีที่มันถูกลงตามจากความผิดปกติทั้งหมดทั้ง3ประการนะครับหากยังปล่อยให้มีการออกระเบียบความการรับซื้อพลังงานที่ไม่โปร่งใสนี้จะส่งผลให้กับความน่าเชื่อถือของนักลงทุนต่อกระบวนการการคัดเลือก ผู้ยื่นขอผลิตกระแสไฟฟ้าในประเทศไทยอย่างแน่นอนทีนี้ก็ต้องตั้งคำถามกลับไปที่ทางนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินนะครับในฐานะประธานคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติหรือกอพชที่มีอำนาจในการออกมติให้มีการทบทวนการเซ็นสัญญาหรือแม้แต่ชะลอการเซ็นสัญญาออกไปก่อนอย่างน้อยก็เพื่อตรวจสอบความข้อเท็จจริงใครข้อขลหาต่างๆที่เกิดขึ้น พรแต่ปัจจุบันเรากลับเห็นว่าไม่มีการทําอะไรเกิดขึ้นเลยอย่างที่ผมได้กล่าวไปนะครับซ้ํายังมีการปล่อยให้มีการเซ็นสัญญาระหว่างรัฐกับเอกชนเกือบ700เมกะวัตต์และศาลก็ได้มีการสั่งระง,งับการเซ็นสัญญาหรือชะลอออกไปก่อนเรียบร้อยแล้วความบังเอิญที่เกิดขึ้นครับทำให้ผมอดสงสัยไม่ได้เลยว่านี่คือการจงใจหัวประมูลซื้อขายโงไฟ,ฟฟ้าที่มีมูลค่าหลายแสนล้านบาทอยู่หรือเปล่า ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าทางผมและพากเก้าไกลไม่ได้มีความพยายามที่จะเตะทวงไม่ให้มีการเพิ่มสัดส,ส่วนของพลังงานหมุนเวียนในประเทศแต่หากจะมีกระบวนการที่เกิดขึ้นทั้งหมดจะต้องโปร่งใสและตรวจสอบได้และเป็นโครงการที่ทําเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงผมจึงมีคําถามถึงท่านนายกรัฐมนตรีในวันนี้นะครับว่าในเมื่อข้อชี้แจงของทางศารรวมไปถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ชี้ให้เห็นว่าระเบียบการรับซื้อพลังงานหมุนเวียนกว่า5,000เมกะวัตต์ฉบับนี้มันมีปัญหาสอทุจริตและไม่โปร่งใสนายกเองจะใช้อำนาจที่มีในการทบทวนตรวจสอบและชะลอการเซ็นสัญญาหรือแม้กระทั่งยับยั้งการเซ็นสัญญาเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนหรือไม่อย่างไรขอบคุณครับครับมีใครมีคำถามเลยไหมครับผม ก็ความจริงแล้วราคาค่าไฟต้นทุนสะท้อนความเป็นจริงครับสูงถึง6บาทอยู่แล้วถ้าเราคิดถึงหนี้ที่ทางภาครัาจะต้องจ่ายด้วยแต่ว่าตอนนี้ก็มีการยื่นหนี้ออกไปทําให้ยอดหนี้แต่ละงวดที่ต้องจ่ายเนี่ยลดลงจึงเป็นนี่คือวิธีการที่ทางภาครัฐใช้ในการลดค่าไฟครับแต่ในความเป็นจริงราคาก็มีเฉลี่ยอยู่ที่4 5ถึง6บาทขึ้นอยู่กับว่าจํานวนหนี้ที่จ่ายในแต่ละงวดเนี่ยเท่าไหร่ครับ ใช่ครับนี่ไม่ว่าจะเป็นราคาค่าไฟโรคที่เพิ่มสูงราคาเชื้อเพลิงโลกที่เพิ่มสูงขึ้นหรือแม้แต่ถ้ารัฐไม่มีมาตรการออกมารองรับแน่นอนครับราคาค่าไฟจะเพิ่มสูงขึ้นครับรรรรรครับเรามีแผนที่จะยื่นจดหมายสอบถามความคิดเห็นครับกับทางนาย,ยกรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาล ให้ไขข้อข้องใจข้อคอลหากับทุกๆเรื่องในเรื่องปัญหาของค่าไฟครับผมในงานของสภาในงานของสภาใช่ไหมครับเราทํางานอยู่ในชั้นกรรมธิการตัวผมเองเรามีสสจากพรรคก้าวไกล4ี่ท่านแล้วเราได้มีแผนที่จะเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาชี้แจงในเรื่องนี้ครับในการตั้งกระทู้เองก็ตามเราได้มีการร่างเรื่องนี้ไว้แล้วเรียบร้อยครับผมถูกต้องครับผม ครับก็ขอบคุณมากครับทุกท่านครับ